วันนี้ผมอยู่กับเจ้า FORTUNER สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อน สี่ ล้อปี สองพันสิบเก้า คันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ผมขายแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับนะพอเริ่มต้นแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเรามาดูโฉมหน้ากัน ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี นะ ในส่วนของล้อ ล้อเป็นล้อแม็กเดิมขอบ สิบแปด นะครับ เป็นยางมิชลิน ยางปี สองพันยี่สิบสอง ยังใช้งานได้อีกยาว กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี ในส่วนของด้านหลังนะ มีสัญลักษณ์ Sigma โฟร์ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้ว แล้วประตูหลังนี่เป็นแบบไฟฟ้า เอามาดูสภาพห้องผู้โดยสารกัน สภาพต้องบอกว่า ใหม่มากนะแทบไม่มีริ้วรอยการใช้งานใดๆเลยนะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลไหมสวยมาก เรามาดูด้านหน้ากันนะ ด้านหน้าก็จะบอกว่าสวยไม่แพ้ด้านหลังเลยนะพวงมาลัยสวยๆเลยนะ ไม่มีรอยแตกอะไร มี cruise control มี paddle shift มาให้หน้าจอเป็นแบบ touch screen ตัวนี้สามารถขับเคลื่อนได้ สาม โหมดนะ เพราะว่ามันเป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อ คันนี้ผมรับประกันให้นะ หลังการขายซ่อมศูนย์ สี่ ปีนะ คันนี้เป็นรถมือเดียวเท่านั้น ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาเลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ เดี๋ยวผมมาโนดดูแลให้นะครับ